เสียงลมแผ่วพัดผ่านยอดไม้สูงในยามเย็น ทำให้อากาศเย็นลงจนผิดแปลกจากปกติ ทั้งที่เป็นฤดูร้อนแต่กลับมีไอเย็นลอยอยู่ในอากาศ นีละยืนอยู่ริมป่าห่างจากหมู่บ้านถิ่นเล็กน้อย ดวงตาจดจ้องไปยังแนวไม้รกชัฏที่ทอดยาวเข้าไปในความมืด เขามองผ่านเลนส์กล้องถ่ายภาพอย่างตั้งใจ โดยพยายามจับภาพบางอย่างที่เขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร นีละเป็นนักศึกษาจิตวิทยาที่กำลังเขียนวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับ ความกลัวระดับลึก หรือความกลัวที่ไม่สามารถระบุสาเหตุได้ชัดเจน เขาเลือกหมู่บ้านแห่งนี้ เพราะที่นี่มีเรื่องเล่าปริศนาเกี่ยวกับโพรงลึก ที่อยู่ในป่าด้านหลังหมู่บ้าน เป็นพื้นที่ต้องห้ามที่ชาวบ้านไม่กล้าย่างกรายเข้าไป ไม่มีใครกล้าอธิบายว่าทำไม แต่ทุกคนเพียงแค่บอกว่าอย่าเข้าใกล้ ไม่ว่าจะได้ยินอะไร ไม่ว่าจะเห็นอะไร มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าใช่ไหมลุง นีละเอ่ยถามขณะนั่งอยู่ในศาลาเล็กๆกับลุงกุย ชายชราวัยเจ็ดสิบที่เคยทำงานขุดดินสมัยหนุ่มๆ และเป็นคนเดียวที่ยอมเล่าเรื่องนี้ให้นีละฟังโดยไม่พยายามเลี่ยง โพรงมันอยู่